ใช้เวลานานไหมฮะรูปหล่อ
ประมาณทอดก็ประมาณ2 นาที3 นาทีครับเพราะว่าไฟมันแรงอยู่แล้วครับ
ไฟมันแรงอยู่แล้วนะแก๊สนี่ถังหนึ่งได้ประมาณตั้งกี่วันนะเนี่ย
ครับผม ถังหนึ่งผมได้ประมาณ
น้ำมันนี่ใช้เยอะไหมวันหนึ่ง
น้ำมันผมใช้วันละลูกชิ้นปลานะครับพี่
อ่าฮะ
ครับลูกชิ้นนมครับ
ครับ
เอ็นไก่เอ็นหมู
นี่เอ็นหมู
มีลูกชิ้นหมึกครับไก่สาหร่ายแล้วก็น้ำพริกเป็นปงครับพี่
อ่าฮะ อ๋อราคาตามป้ายเลยนะจ๊ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
เป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากๆครับอร่อยมากครับ
อร่อยเลยนะ มาดูกันครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะขณะนี้ผมอยู่หน้าหมู่บ้านสวนปาล์มครับผมอยู่ตรงข้ามกับ เซเว่นอีเลฟเว่นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาแนะนำร้าน ลูกชิ้นทอดครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ พ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ้าววันนี้มาคนเดียวเหรอผู้ช่วยมาเหรอ
ไม่มาครับ
ผมไม่มานะโอ้กำลังทอดกันเลย
นี่มาช้าไปนิดนึงจะหมดแล้วพี่
จะหมดแล้วนะนี่โอ้โหไม้เพียบเลย นี่รอคิวทอดอยู่
ครับ
ขายที่นี่วันไหนบ้างพ่อค้า
ช่วงนี้ก็ขายทุกวันพี่
ทุกวันตอนนี้เวลาของเราอัปเดตเวลาหน่อย
เดี๋ยวมันจะ ใช่ ก็คือส่วนมากจะหยุดวันจันทร์มีตลาดนัด
แล้ว
จะหยุดใช่
อ๋อมีตลาดนัดข้างในนะแล้วขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยบอกกันหน่อย
ใช่ ขายตั้งแต่บ่าย 3ถึง3 ทุ่มครับ
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่มนะ
โทษทีนะพี่นะ พี่รอแป๊บนึงนะครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ยที่นี่
5 บาทครับ
5 บาทนะ
ครับ แล้วก็10 บาทแพงสุดคือ10 บาทครับ
แพงสุดคือ10 บาทนะ มาได้เลยนะ
ครับ
ร้านนี้ผมชิมแล้วอร่อยฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะอุดหนุนด้วย
ครับ
เป็นน้ำจิ้มอะไรนะรูปหล่อ
ครับน้ำจิ้มมะขามครับผม
น้ำจิ้มมะขามนะโอเค
ครับ
ใช้เวลานานไหมฮะรูปหล่อ
ประมาณทอดก็ประมาณ2 นาที3 นาทีครับเพราะว่าไฟมันแรงอยู่แล้วครับ
ไฟมันแรงอยู่แล้วนะ
ครับผมไฟเปิดตลอดครับ
วันหนึ่งแก๊สนี่ถังหนึ่งได้ประมาณนักกี่วันนะเนี่ย
ถังหนึ่งผมได้ประมาณ4 วันเองครับ
4 วันเองนะโอ้ ขึ้นอยู่กับยอดขายนะ
ครับผม
น้ำมันนี่ใช้เยอะไหมวันหนึ่ง
น้ำมันผมใช้วันละ2 ขวดครับ
2 ขวดนะ
เปลี่ยนทุกวันครับ
อ๋อเปลี่ยนทุกวันเลย
ใช่ครับ น้ำจิ้มแยกไปนะครับ
เนี่ย ที่แรก
65ครับพี่ ที่เลือกเลยครับ
หมูอ่ะ
อันนั้นพี่หยิบจากตรงไหนครับ เมื่อกี้หยิบจากตรงไหนครับ เอ็นไก่ครับพี่ อันนี้หมูครับอันนี้เอ็นหมู ใช่ครับ
อันนี้แยกน้ำจิ้มไปนะ
ใช่ครับผม ครับ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยครับผม
ครับ
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ
35 บาทครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่มาไม่ทันเกี๊ยว
ฮะ
มาไม่ทันเกี๊ยว
อ๋อเกี๊ยวหมดแล้วฮะ
ใช่ครับอันนี้เขาจองไว้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างอื่นไป
ครับ ครับ
ตัวนี้
นี่เป็นลูกชิ้นปลานะครับพี่
อ่าฮะ
ครับลูกชิ้นนมครับ
ครับ
เป็นไก่เป็นหมู
นี่เอ็นหมู
ครับแล้วก็ เป็นไก่หนังกรอบพี่
อือฮึ
ปูอัด แล้วก็หมด
นี่นะไก่หนังกรอบ
ไปแล้วครับตรงนี้ครับ มีลูกชิ้นหมึกครับไก่สาหร่ายแล้วก็แฮมพริกลูกชิ้นปูครับพี่
อ่าฮะ อ๋อราคาตามป้ายเลยนะจ๊ะ
เยอะเลยครับ
เลือกเลยจ้า
น้าลั่นเลยปะ
วันนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ
แตงกวาหยิบเอาได้นะ
ผมมีแตงกวาด้วยนะ มีนะทางร้านมีผักให้ด้วยนะเป็นแตงกวา
ให้เขาหยิบเอง
หยิบเองเลยนะ มาเอาผักอย่างเดียวก็ได้นะที่เนี่ยใจดีคุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะ
โอ้บ่อยครับบ่อยครับ
เป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับมากครับอร่อย
อร่อยเลยนะโอเคขอบคุณมากนะครับผม
เอาไหนอีกมาลูก
เลือกเลยเลือกเลยลูก
แค่นี้นะ
นี่บ้างให้มันสุกเร็วนะ
ใช่ครับ
ให้กรอบด้วย กรอบในนุ่มนอกกรอบนอกนุ่มใน
นอกนุ่มใน
<laughs>
เลือกเลยครับพี่
เลือกเลยครับเลือกเลย ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยตอนนี้
หมูครับพี่หมู หมดแล้วตู้กลาง
พอดีวันนี้มาช้าหน่อยนะ เกี๊ยวเกิ๊ลเลยอดเลยวันนี้
ใช่ครับ ปกติจะมีเกี๊ยวตั้งตรงนี้
ใช่ใช่ปกติก็จะมีเกี๊ยวตั้งอยู่นะโชว์ตรงนั้นนะกระดาษขาวๆอ่ะ
45ลูก
45
อันนี้เพิ่มนะลูก พี่ทอดให้นะ
ไปที่
ครับ
เอากินไหมนะหนู
ทางทานครับ ครับ
เอาอีกสัก20 บาทป่ะ ให้แม่กินได้ไหม อันนี้อันนี้อันนี้อีก พอเดี๋ยวพ่อเลือกเอง20 บาทอ่ะ
พี่ใส่ตะกร้าให้หน่อยครับ
โอเค เอาว่าพอจ่ายพี่ก็ไป20 บาทพอ
ครับ
เอาตังค์มาไหมก่อน
ไฟแรงมันจะทอดเหลืองไว้ ได้นะพี่ ผมพี่ลาดหรือแยกครับ ผมพี่ลาดหรือแยก
ลาดเลยครับ
นะ ให้ข้าวหยิบได้นะครับพี่ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวหนูรอลูกชิ้นปลาแป๊บนึงนะ
แล้วช่วงเช้าขายที่ไหนไหมรูปหล่อ
ผมขายช่วงบ่ายอย่างเดียวพี่
อ๋อบ่ายอย่างเดียวนะโอเค
ใช่ครับ บ่าย 3แล้วก็3 ทุ่มจบเลยพี่จอดขายตรงนี้เลยไม่วิ่งนะ
อ๋อจบเลยนะ อ๋อ รอบเดียวเลย
ได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับลูก ไว้เลยครับ ครับก็ร้านอยู่หน้า เซเว่นสวนปาล์มครับผม
อ่าฮะ
ค้าขายทุกวันยกเว้นวันจันทร์ครับพี่
อ่าฮะ
ครับบ่าย 3ถึง 3 ทุ่มครับ
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่มนะ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม มาดูกันครับผม